สวัสดีครับเพื่อนๆ เราอยู่คุณปัญญานะครับคุณปัญญา FC ของเรานะเล่นกัน รอบหนึ่งนะครับ ไปเล่นกัน ไปเลยไปเลย นี่ไปครับไปครับ ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไป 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 นี่ ไปครับเตรียมตัวครับ ซ้อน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  นี่ไปครับ อ้าวคนขึ้นเหรอครับ ดันขึ้นไปครับ เม็ดไปครับผม ไปครับเม็ดไป ดันขึ้นไป กินครับผม เฮ้ยขุนขยับว่ะ ดันครับขุนขยับนี้ต้องดัน เอาม้ากินนะครับ ไปครับเอาเม็ดแรกเลย โอเคกินครับผม กินลุกครับผม ถอยมากินโคนครับ แป๊บนะท่านผู้ชม ถ้าผมกินแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยลุกเข้าไป ผมกินตัวนี้ไปก่อนดีกว่า นะครับผมดันไล่ไม้ไปก่อนดีกว่า กินครับผม กินครับผม ดันขึ้นไปครับ เฮ้ยเขาจะไล่มาเราแล้ว กินมาเหรอครับ ผมกินเรือไปเลยดีไหม กินเรือปุ๊บเขาจะต้องเอาเม็ดกิน เอ้ย เอาขุนกิน เอ้ยอาจจะเอาขุนกินก็ได้นะ ไป ซิกแซกหน่อยดีกว่า ไปครับ ไปครับ กินเรือ กินครับผม เรามีเรือผูกอยู่นะท่านผู้ชม เรือเขาต้องหนีแล้วล่ะ ไป ไปครับผม ต่อไปเลย กินครับผม นี่ครับ จ่อเลย เปิดมาหม่ำ กินครับผม ไปถอย ดันขึ้นไปครับ แหม ไปตีฝั่งนี้ดีกว่า กินโคนดีกว่า มาถอยลงมาดีกว่าครับ เพื่อความปลอดภัย ลุกเข้าไปครับ เฮ้ย ขุนเอาเหรอ ขุนซ่าว่ะ เดี๋ยวเสร็จนะครับ เดี๋ยวเสร็จนะครับ ขุนซ่าอย่างงี้ ไปครับผม ผมลุกไปก่อนนะครับ โอเค ไปผูกไว้ก่อนดีกว่า ไป ลงล่างครับ โอเค ขอบคุณมาก กินเลยแล้วกัน ดันขึ้นไปครับ ถ้ากินตัวนั้นกินตัวนี้ ผมกดหน่อยดีกว่า เขาไม่มีตัวทำนะท่านผู้ชม โอเค ผมกดหน่อย กดขุนอยู่แล้ว โอเค ก็ดันขึ้นไปสิครับ ดันขึ้นไปครับ เฮ้ย เอาว่ะ ขุนช่างเปรี้ยวนัก ลุกครับผม อือฮึ ทุกทีได้ไหม ลุกอีกทีตายเปล่าวะ ยังละกัน มาครับผม อือฮึ ลุกตัวนี้ละกัน โอเค หงายครับผม ไปครับ ทำอะไร ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก ลุกเข้าไปครับ โอเค ป้องกันตาลุกไว้ก่อน ไปครับ ไปครับ เอ้า ต่อเรือเว้ย ก็กินดีครับงี้ ไป กิน กินเข้าไป <laughs> ได้เหมือนก็เหมือน โอเค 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 อีกรอบคุณปัญญานะ โอเค เมื่อกี้เขาเสมอเราได้ ถือว่าเก่งนะครับ ใช้ได้เลยคุณปัญญา แหม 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 โอเค ไปครับ ม้า เล่นม้าโยงขวา ทิมเลยครับผม กินครับผม ทิมนะครับ ไป โค้ดไป ดันยัน ป้องกันไม่ให้ม้าแหย่ขาลงมานะครับ อือฮึ เขาแรกเลยนี่หว่า โอเค ไป มาทางด้านนี้ดีกว่า ครับ ซ้อนดีไหม แป๊บหนึ่งนะผู้ชม ผมกระโดดขึ้นไป แต้มหนึ่งดีกว่า ดันยันขึ้นไปครับ โอเค ไป เรือมาซ้อนตรงนี้ โอเค อือฮึ อือฮึ โอเค ตัวนั้นตัวนี้ ดันเลยดีไหม อ่ะ ดันเลยแล้วกัน ดัน เฮ้ย หรือว่ากินเลยดี กินไปเลยก็ได้นะจริงๆอ่ะ แต่ว่ายังไม่ดีนะครับ แต่ผม ดันตัวนี้ดีกว่า โอเค เป็นการทำลายม้าเขานะครับ โอเค ม้าเขาก็โดดลงมาได้ แต่ดูว่าจะกินไหม ไม่กินด้วย ถ้างั้นผมดันขึ้นไปเลยแล้วกัน ดันโคนขึ้นไปเลย อุดเลย ป้องกันเรือเหรอครับ จริงอยากจะกำจัดเบี้ยจริงๆเลย ซ้อนได้ไหม กินตัวปัญหาไปก่อนดีไหมเนี่ย ตัวโคนเรามันขึ้นไม่ได้ไงประเด็น กินไปก่อนแล้วกันนะครับ กินไปก่อนเลยดีกว่า ใช่ ตัดปัญหา แล้วก็ ถ้าดันไปเนี่ยเขาคิดว่าน่าจะดันใส่เรานะ เพราะนั้นผมมา ต่อเรือไปลำหนึ่งก่อนดีกว่า ดีไหม หรือว่าเราจะลุก ไปแต้มหนึ่งดี อ่ะ ดันขึ้นไปดีกว่า เขาน่าจะดันเบี้ยลงมาตรงๆ เอากินว่ะ ตามแผนดีครับนี้ เราอยากให้กินอยู่แล้วล่ะ เราจะได้แบบขึ้นได้เยอะๆ ขึ้นได้รัวๆ โอเค ไป ซิกแซกนิดนึงดีกว่า ไปแล้ว เอ้า ต่อเว้ย ต่อแล้วครับ กินดีครับ ต่อก็กิน ไปครับ ดัน ดันขึ้นไปเลย กินครับผม อะไรกิน เอาม้ากิน ม้ากินเหรอ ไงดีวะ ไป เรามีม้าผูกม้าอยู่ มีการเล่นอย่างนี้ด้วยเว้ย ม้าผูกม้า กินไปก่อนดีไหมอะ กินไปก่อน ม้าเขาก็จะต้องลงมานะครับ แต่ว่า สอนดีไหม กินไปเลยแล้วกัน กินลุกเข้าไป โอเคถ้าผมกินผมจะแพ้ไหมเนี่ยเพราะว่าโคนผมมัน ไอ้นั่นอยู่ไงแบบท่านผู้ชมแบบโคนมัน อ่ะไม่รู้ไม่ลองไม่รู้อ่ะลองทิ่มใส่ไปเลย กินครับผมไป เขาต่อมานะครับ ซึ่งก็รอ ดีไหมอะ ต่อมาว่ะอ่ะกินก็ได้ โอเคอ่ะลุกเข้าไป โอเคโอเค ไปตบโคนดีกว่า สงครามโคนว่ะ ไปกระเถิบนิดนึง อ้าวเดินงั้นก็พลาดสิจ๊ะจริงๆเขาต้องจับเบี้ยผมก่อนนะ เพราะว่าผมแยงโคนเขาแล้วท่านผู้ชม แล้วผมลุกตัวนี้อ่ะ เบี้ยฟรีหนึ่งตัว เนี่ยผมแยงกันแยงรัวๆเนี่ย โคนกระจาย เฮ้ยเอาว่ะ เอาว่ะกินดีครับ แต่เราไม่ต่อเรือนะครับ กินโคนครับ กินโคนครับ ไปครับผม ไปครับผม เพราะว่าคนเขาโดนจับกินก็น่าจะหมดพิษสงแล้วแหละ เดินดีๆนะเดี๋ยวโดนลูกกินเรือนะจ๊ะ ผมไปตบ นี่เขาดีกว่า ลุกเข้าไปครับ โอเค อ่ะผมลุกตัวนี้ กินลุกเข้าไป แพ้ไหมวะ กินลุกแพ้นี่หว่าท่านผู้ชม แพ้เลยกินทิมลุกเข้าไป กินมาเร็ว กินมากินมา เสแร่คุณวัญญา เสเรียบร้อยโอเคขอบคุณครับ